I look at you and it's easy to see. You are that someone I've been trying to meet. I got your number, won't you pick up the phone? Don't leave me hanging on the dial tone. Think back to the night that we met. Jumping in the pool, talk to you, dripping wet. Nervous when I speak, so I trip on my tongue. Never thinking you would be my number one. Nervous when I speak, so I trip on my tongue. Never thinking you would be my number one, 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 one.
สวัสดีครับคุณลูกค้าครับ ตอนนี้ทางร้านไอเดียร์เต็นท์กำลังดำเนินการผลิตผ้าใบ ซึ่งลูกท่านลูกค้านำไปเป็นสไลเดอร์นะครับ ตอนนี้ทางร้านกำลังดำเนินการให้อยู่นะครับ ตอนนี้ก็เริ่มเจาะตาไก่ใส่เชือกเรียบร้อยแล้ว ก็จะนำส่วนต่างๆมารีดให้เป็นผืนเดียวกันนะครับ ก็ต้องใช้เวลานิดนึงนะครับ เพราะว่ามีความยาวจนถึงเกือบร้อยเมตรนะครับ เราต้องขอขอบพระคุณอย่างสูงนะครับ ที่ใช้บริการร้านไอเดียร์เต็นท์นะครับ จะไม่ทำให้คุณลูกค้าผิดหวังแน่นอนครับ ก็ต้องขอขอบพระคุณอย่างสูงนะครับ ขอให้กิจการของท่านเจริญรุ่งเรืองนะครับเฮงรวยๆ
Nervous when I speak, so I trip on my tongue. Never thinking you would be my number one, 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 one.